มีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่าสาวบ้านโนน เจ้าอยู่บ้านเจ้าบ่อยากไปไสบ่ ความคิดของสาวบ้านโนนก็คือ พอใจในความเป็นลูกอีสานแล้วค่ะพี่น้อง คือบ่อยากไปไสแล้วค่ะ อยู่นำท้องไร่ท้องนา อยู่นำไร่นำสวน อยู่นำการเกษตรที่สาวบ้านโนนเฮ็ดนี่ล่ะ คือความสุขที่แท้จริงของสาวบ้านโนนค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่อยากไปเฮ็ดงานอิหยังอยู่ไส อยากอยู่กับบ้าน อยากอยู่กับครอบครัวนี่ล่ะค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง ความคิดของสาวบ้านโนนก็คือ การเฮ็ดการเกษตรที่ยั่งยืนก็สิช่วยให้เป็นการตั้งหลักปักฐานอีกอย่างหนึ่งได้ค่ะ ถ้ามีที่ดินอิหยังเหมาะ มีที่ดินอิหยังเพียงพอต่อการเฮ็ดการเกษตร ผู้ที่ทำการทำงานอยู่ไกลไกล เก็บเงินได้สักก้อนก็กลับมาอยู่บ้านเราเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กลับมาอยู่ตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเราน่ะดีที่สุดค่ะพี่น้อง ได้อยู่นำครอบนำครัว นำพ่อนำแม่ อิหยังบ่มีอิหยังดีส่ำนี้ได้ละค่ะ ถึงแม้ว่าไปเฮ็ดงานก็ได้อยู่ค่ะ ได้ตามที่ต้องการอยู่ แต่ความยั่งยืนก็คือบ้านนอกคอกนาเรานี่ล่ะ ที่ดินมูลที่พ่อแม่เพิ่นสร้างมาให้นี่ล่ะค่ะ คือสิ่งที่สำคัญที่เราสิสานต่อเพิ่น เพิ่นบ่ปรารถนาสิอยากได้อิหยังดอกค่ะพี่น้อง อยากเห็นลูกเห็นหลานกลับมาอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากัน อันนี้แหละก็คือความสุขของผู้เฒ่าอีกค่ะพี่น้อง ความคิดของสาวบ้านโนนก็เลยบ่อยากไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ไส ก็คืออยากอยู่บ้าน อยู่นำท้องไร่ท้องนานี่ อยู่นำความบ้านนอกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เว้าตรงตรงเนาะ อยู่นำความบ้านนอกนี่ล่ะ บ้านนอกนี่ของเรานี่ล่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพียงแค่ว่าเราไปเพื่อที่สิไปหาเงินหาทองกลับคืนมาเนาะค่ะ เพื่อจุนเจือครอบครัวเนาะค่ะพี่น้อง แม่นบ่ ตามความคิดเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าให้มันยั่งยืนเราก็ต้องสร้างต้องแปลงต่อไป สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการได้เฮ็ดสานต่อบรรพบุรุษของเรา สานต่อไป นำเทคโนโลยีอิหยังเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะพี่น้อง ฉะนั้นก็พี่น้องหลายคนก็ขอให้เข้าใจในสาวบ้านโนนว่า สาวบ้านโนนก็เป็นสาวบ้านโนนคนบ้านนาจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กินนำท้องไร่ท้องนา หากินนำตามอยู่ตามกินของเรา วิถีลูกอีสานจั่งซี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าใจตรงกันเด้อค่ะ